สวัสดีค่ะพบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะวันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของน้ำหอมของ Lancome นะคะซึ่งก็เป็นกลิ่นใหม่นั่นเองค่ะนั่นก็คือ Lancome Idole ตัวนี้นั่นเองนะคะก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะถ้าชอบแล้วค่อยกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย
I have four.
เอาละค่ะแล้วพี่ก็ได้ tester ตัวนี้มาแล้วนะคะสำหรับของน้ำหอมนะคะของ Lancome Idole ตัวนี้ซึ่งก็มาจากคำว่าไอดอลนั่นเองค่ะในส่วนนะคะที่พี่สเปรย์แล้วก็ test แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ากลิ่นนะออกแนวที่มีความเป็นกุหลาบ musky แล้วก็ fruity นะคะคอนเซปต์โดยรวมนะโดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่มีความเป็นกุหลาบนะคะแล้วก็มีความ fruity อยู่ค่อนข้างสูงเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นสาวกของน้ำหอมที่ออกแนวกุหลาบแล้วก็กลิ่นผลไม้ปนกันแล้วก็ออกแนวมีความค่อนข้างหวานแล้วก็มีความเป็นสาวออฟฟิศนะคะก็จะชอบน้ำหอมกลิ่นนี้แต่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโน้ตของน้ำหอมของ Lancome Idole กันต่อเลย ในส่วนของ top note นะคะของน้ำหอม Lancome Idole นะคะจะเป็น pear ค่ะ เบอร์กามอต middle note ค่ะจะเป็น Turkish rose ค่ะ rose de mai แล้วก็ Indian jasmine base note จะเป็น white musk แล้วก็วานิลา เอาละค่ะพอเราทราบคอนเซปต์นะคะที่มารวมถึงสารสกัดที่มาอยู่ในน้ำหอมของ Lancome Idole ตัวนี้แล้วนะคะก็ต้องบอกเลยว่าออกแนวที่มีความเป็นสาวนะคะออฟฟิศเป็นหลักเลยนะน่าจะเหมาะกับสาววัยทำงานขึ้นไปนะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยมีความโปร่งแต่ก็ไม่ได้โปร่งมากค่อนข้างมีความหวานแล้วก็เป็นกุหลาบที่ค่อนข้างมีความหนักแน่นแล้วก็ค่อนข้างเข้มข้นนะคะในส่วนของความติดทนก็ประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงก็สามารถใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์ของสาวๆที่ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้พี่ได้กลิ่นปุ๊บพี่รู้สึกเลยว่าเป็นสาวออฟฟิศนะคะใส่ชุดสูทหรือชุดสาวออฟฟิศที่เป็นชุดฟอร์มนะคะไม่ได้เป็นสไตล์ casual เสื้อยืดกางเกงยีนอาจจะไม่ได้เหมาะชุดเท่ๆอาจจะไม่ใช่แต่ต้องเป็นชุดที่มีความเป็นผู้หญิงนะคะแต่ก็ยังคงเป็นเป็นความเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้หวานมากนะคะกลางๆจนไปถึงหวานก็ได้นะคะแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งงานกลางวันจนถึงงานกลางคืนนะคะแล้วก็ค่อนข้างเหมาะกับอากาศเย็นนะคะอากาศร้อนก็สามารถใช้ได้นิดหน่อยเพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยก็อย่างที่บอกใช้ได้แทบจะทุกโอกาสทุกสถานการณ์นะคะแล้วก็ความติดทนก็ค่อนข้างโอเคนะคะในเรื่องของความเข้มข้นของกลิ่นเนี่ยไม่ได้มากนะคะถือว่าความเข้มข้นเนี่ยปานกลางถึงค่อนข้างดีนะคะแต่ก็การกระจายตัวเนี่ยเขาไม่ได้มากเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้หลายสถานการณ์โดยไม่ทำร้ายคนรอบข้าง ในส่วนของสไตล์นะคะของสาวๆที่ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ก็แน่นอนค่ะอย่างที่ได้เรียนไปก็คือเป็นสาวออฟฟิศนี่แหละนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นสาวที่ออกแนวเท่มากนะคะแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้เป็นน้ำหอมยูนิเซ็กนะคะเป็นน้ำหอมสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะที่เป็นสาวออฟฟิศค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะการติดทนก็ปานกลางนะคะสามารถถ้าอยู่ในห้องแอร์เนี่ยก็จะติดทนได้นานกว่านั้นสำหรับส่วนตัวของพี่พี่ก็รู้สึกว่าค่อนข้างโอเคถือว่าน้ำหอมสไตล์ที่เป็น floral fruity เนี่ยสามารถใช้ได้ง่ายนะคะสามารถใช้ได้หลายโอกาสหลายสถานการณ์ค่อนข้าง safe กับนะคะสาวสาวออฟฟิศนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืนนะคะเพราะฉะนั้นคะแนนตัวนี้พี่ให้ไปเลยค่ะแปดเต็มสิบ
I have four. I have
แล้วเพื่อนๆล่ะคะได้ทดลองใช้น้ำหอมตัวนี้แล้วชอบหรือไม่ชอบอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทุกท่านในการกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลาเก้าโมงตรงค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
I have
สวัสดีค่ะ
four. I have.